เด็กๆกินมื้อเย็นกันอิ่มแล้วนะคะ กินอิ่มแล้วเช็ดตัวแล้ว แม่ป้อน คงจะว่าเรียกว่าอะไรคะเรียกว่าวิตามินอาหารเสริมเนาะ มี ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านหนึ่งซึ่งไม่ประสงค์จะออกนาม ได้ให้เงินแม่ไปซื้ออาหารเสริมตัวนี้ให้น้องอะค่ะ เพื่อว่าจะได้เสริมภูมิคุ้มกันให้น้องเนาะเพราะว่าเขา ได้รับสารอาหารจากน้ำนมแม่ไม่เพียงพอนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญมากๆนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ เมตตาเด็กน้อย ซึ่งแม่ก็ ป้อนให้กินไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> กินเสร็จเช็ดตัวอะไรเสร็จสบายตัว ก็ออกอาการเป็นลิงเหมือนเดิมค่ะ เขาจะชอบอยู่กันบนเนี้ย สองตัวเนี้ย ในกรงนี่คือแม่เตรียมไว้ให้อย่างดีนะคะ ที่นอนอะไร ไม่นอนค่ะ ไม่อยู่เลย ไม่ได้ออกลิงออกข้างไง แต่ว่าอยู่ในกรง ใช่ไหม ใช่ไหมใบเงิน ใบเงินนี่จะแสบกว่าใบทองนะคะ เขาจะร้ายกว่าเยอะ ความซ่าเยอะกว่าด้วย ก็คลิปสั้นๆนะคะ วันนี้ สวัสดีครับ